คุณลูกค้าจะรับเป็นอะไรดีคะ เป็นเซตจะคุ้มมากเลยนะคะ
อืม แล้วเป็นเซตนี้มีอะไรบ้าง
ก็จะมีจานหลักหนึ่งเมนูแล้วก็เครื่องเคียงสองอย่างค่ะ คุณลูกค้าสามารถเลือกเครื่องเคียงได้ตามใจชอบเลยนะคะ
แล้วที่มันเป็นเซตนี่มีน้ำปะ
เอ่อถ้าลูกค้าสั่งเป็นเซตน้ำจะเป็น refill ค่ะ
เออเขาน่าจะหมายถึงน้ำรถ refill มั้ง เออ
เออไม่ใช่ค่ะคุณลูกค้า น้ำ refill คือคุณลูกค้าสามารถเติมได้ตลอดค่ะ
เติมเติมนี่คือ เติมได้ไม่อั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
งั้นเอาเป็นน้ำ refill ค่ะ
ได้ค่ะ ลูกค้าเอากี่เซตดีคะ
อืม เอาเซตเดียวพอค่ะ
เออแล้วลูกค้าอีกสองท่าน
เออช่างอันเนี้ย อันเนี้ย
อ่า ผมเอาแบบนี้ครับ แบบเนี้ย
ทั้งหมดตามนี้นะคะ
ไม่หรอ
น้อง ขอน้ำแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
เออ เดี๋ยวขอหยอดเพิ่มอีกสองนะคะ
นี่ค่ะ
เฮ้ยขอกินบ้างดิ
อื
มา
ม โอ้ยจะแย่งกันทำไมเขาก็บอกอยู่ว่าเติมได้ไม่อั้น
น้อง ขออีกแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะลูกค้า
มึง มึงไปเอากระติกบนตะกร้ารถเครื่องกูมาหน่อย
นี่มึงจะเอาใส่กระติกกลับไปกินบ้านเลยเหรอวะ
เออมันไม่รู้หรอก มึงชั่วโมงมึงดิ
มึง กูไม่เห็นเจอเลยกระติก
เออ
กูเจอแต่เนี้ย
เออ เนี่ยแหละกระติกน้ำกู เฮ้ยมึงเอามาเทดิ เร็ว โอ้โหมาเลย มึงโง่ปะเนี่ยใครเขาเทกันแบบนั้นมานี่กูทำให้ดูนี่มา นี่มึงดูกู ไม่หก จำและนำไปใช้เว้ย น้องคะเติมน้ำหน่อย
ลูกค้าคะทางร้านไม่อนุญาตให้เทน้ำใส่ขวดแล้วเอากลับบ้านนะคะ
เอ้า ทำไมอ่ะไหนบอกเติมได้ไม่อั้นไง
ใช่ค่ะ แต่ลูกค้าต้องกินที่ร้านเท่านั้นค่ะ ห้ามเอากลับ
นะแกติดป้ายไว้ตรงไหนว่าห้ามเอากลับ
ทางร้านไม่ได้ติดป้ายไว้หรอกค่ะ แต่เราจะพิจารณาตามความเหมาะสมที่ลูกค้าทำแบบนี้
นะทำแบบไหน ฮะ
ก็ลูกค้ามาสามคน แต่จงใจสั่ง refill เพียงแก้วเดียว เพื่อที่จะกินด้วยกัน งั้นทางร้านขอคิดเป็น refill สามแก้วนะคะ
อ่ะ นี่มึงโกงพวกกูเหรอ
ไม่ได้โกงค่ะ แต่บางอย่างลูกค้าก็ทำเกินไปนะคะ ถ้าลูกค้าทุกคนทำแบบนี้เนี่ย ร้านอาหารที่มีน้ำ refill จะอยู่กันยังไงคะ ลูกค้าต้องคิดถึงใจคนอื่นด้วยนะคะ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ